วันนี้เราจะมาทำอะไรกับป๊อปทูบกันนะ ลอนมาเลยจ้า ว้าวเสียงอะไรอะ ถ้าดึงออกมาแบบนี้เราก็สามารถต่อให้มันกลายเป็นหลอดที่ยาวที่สุดเลยบาร์บี้อะเอานี่ไปเลยจ้า
Thank you.
ไอ้วาดรูปอะไรดีนะนั่นสิน่าเบื่อจังเลยฉันว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าดูท้องฟ้าสิมาเล่นบอลกันมา ไม่เอาเอาเถอะนะสนุกนะ งั้นมานอนกลับหัวดีกว่ามะเออฉันว่าไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ไงดูสิว่าฉันมีอะไร ว้าวกระเป๋าที่เต็มไปด้วยป๊อปทูบนี่นะยืดหดได้ตอนไหนก็ได้ที่เราต้องการอแมนดาเอาป๊อปทูบมาให้ทุกคนเลย แฮ่ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ใช่ไหม <laughs> ต่อเป็นหลอดเป็นวงเป็นรูปหัวใจหรือว่าจะเป็นงูหรืออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ป๊อปอิทกับไม้เสียบลูกชิ้นยาวๆจะกลายเป็นของใหม่ ท้ายเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นเราก็ร้อยเชือกเข้าไป ทาสีนีออนมันจะได้ดูสวยขึ้นไง ขอบใจนะดูดีขึ้นเยอะเลยอยากจะเล่นกับลาลิลูแล้วใช่ไหม คือฉันอยากเล่นมั่งอะกระโดดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยเจ็บจังเลย <laughs> นายเป็นอะไรไหม โอ้ยเจ็บชะมัดเลยไปซ่อนตัวดีกว่าแล้วเขาก็เจอเข้ากับชิงช้า
Wow.
ว้าวเจ๋งชะมัด โทษทีพวกเราไม่ได้ตั้งใจงั้นขอเล่นมั่งได้ไหม
Okay.
เออไม่เป็นไรขึ้นมาสิ
Mm-hmm.
มีที่สำหรับทุกคนเลย เย้สนุกจัง <laughs> เราจะต้องใช้หลอดใหญ่ๆ จากนั้นปั้นนกฟลามิงโก้จากดินเบา นี่อย่าเพิ่งไปไหนสิยังไม่ได้พ่นสีเลยสีขนนกสีชมพูแบบนี้เด็กๆต้องชอบแน่ แล้วก็โรย glitter เพิ่มความงาม มาเล่นน้ำก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนส่วนคุณแม่เองก็นอนอาบแดดอยู่แต่แล้วเจ้าห่วงยางก็เคลื่อนที่ไปเร็วมากเออเออรั่วซะแล้วสิลูกรักห่วงยางรั่วแล้วนะ มานี่มาปลอดภัยแล้วนะเอะจะทำยังไงดีว่ายน้ำไม่มีห่วงยางไม่ได้นะ อันนี้จะห่วงยางแม่น่ะกะจะให้ตอนวันเกิดหนูนะแต่ว่าตอนนี้ต้องใช้แล้วล่ะวันนี้อากาศร้อนมาว่ายน้ำก็ดีเหมือนกัน ฮัลโหล Simple Dimple อยู่นี่เปล่า แล้ว Baby แอล แอล ล่ะ มาแล้วจ้า ว้าว ดูสิ สนุกจังเลย คือฉันอยากจะได้สีเหลือง งั้นก็ตัดตรงกลางเลย ว้าว กระโปรงสวยอะ <laughs> Perfect เลย
Wow.
จากนั้นก็ติดเข็มขัดสีชมพูแล้วก็เพชร มอลลี่กำลังนั่งเช็คในโลกโซเชียลมีเดียแบบเบื่อๆอยู่อะอ้าวการแข่งขันสร้างชุดใหม่ที่ทำมาจากวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้เหรอ สตีวี่ฉันอยากจะแข่งอะอ๋อโอเค งั้นก็มาคิดกันเลยดีกว่า คือมันไม่ได้ผลเลย เออ งั้นก็เอา ป๊อปอิท ไปสิ อ๋อใช่เลย ชุดนี้ฉันจะทำมาจาก Simple Dimple และนี่เป็นงานประกาศรางวัลค่ะ และผู้ชนะที่ดีไซน์ชุดได้ครีเอทีฟมากที่สุดก็คือ Molly Evans ค่ะ ดูลุคของเธอสิคะ Amazing สุดๆเลย และมันทำมาจาก Simple Dimple ช่วยให้กำลังใจพร้อมกับเสียงปรบมือด้วยค่ะ ป๊อปทูบเหรอ จะกลายเป็นชุด fashionista ของเราชอบแน่เลย ว้าว เป็นชุดที่ดูดี
Wow.
สวัสดีค่ะคุณมูส คุณเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังใช่ไหมใช่ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีไอเดียอะไรเลยโอ้ยจะหาจินตนาการจากที่ไหนกันนะ
Hey.
พ่อ มาเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวนะลูก พ่อกำลังยุ่งอยู่ เดี๋ยวนี่อะไรอืมน่าสนใจ โอ้ใช่เลย ว้าวยูเลกาเราจะมาทำชุดจากหลอดพวกนี้กันเลยนะลูก เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นจริงๆอ่ะ เออชุดนี้ช่างสวยเหลือเกินค่ะแบบนี้แฟชั่นโชว์ของเราจะต้องขายดีแน่ๆ
Wow.
และคนที่ให้ไอเดียนี้ก็คือลูกสาวของผมเอง <laughs> ลูกจะต้องมีอนาคตที่สดใสแน่นอน ล็อบบี้เนี่ยชอบเล่นสเก็ตมากๆเลย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยแคร์เรื่องความปลอดภัยสักเท่าไหร่อะอะแบบนี้ปล่อยไม่ได้นะ นำ ป๊อปอิท มาเลย แล้วก็ติดไว้ที่เข่า อย่าลืมใส่ที่ข้อศอกด้วยนะ ทีนี้หัวเข่าแล้วก็ข้อศอกจะได้ไม่เจ็บแล้วล่ะ เพื่อนกลุ่มนี้มา hang out ที่ลานสเก็ตบอร์ด เป็นที่ที่รวมเด็กๆในหมู่บ้านนี้ นี่พวกเธอ สายเทพมาแล้วนะ <laughs> เอาแล้วฉันจะโชว์สเต็ปเทพให้เธอดูวู้ฮู้ แต่ว่าเป็นมืออาชีพยังไงก็อาจจะเจออุบัติเหตุ <gasps> โรบี้เธอเป็นอะไรไหมโอเคเปล่า โอเคสิไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพอล้มแล้วฉันไม่เจ็บหรอกนะงั้นเราไปกระโดดเทมโปลีนต่อดีมะอ๋องั้นเหรอเราต้องไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้แล้วล่ะ และกระดาษแข็งจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กๆเราจะติดปะเก็นประตูเข้าไป แล้วก็ติดกระดาษ นำขวดพลาสติกมาตัดแบบนี้ เอ๊ะแล้วจะลงมายังไงอ๋อ ป๊อปทูบไง จากนั้นเราก็จะติดกระจกด้วยเลนส์ เชลลี่และน้องของเธอมาที่สวนสนุก เอ๊เล่นอะไรดีนะวันนี้เล่นเค้กมะ ไม่ไม่ไม่งั้นเล่นชิงช้ามะ ไม่เล่นเบื่อแล้วอ๋อหรือว่าจับรางวัลลูกบอลอะไม่อะเฮ้ยไม่เล่นสักอย่างเลย เฮ้ยอยากจะไปเล่นตรงนั้นอะ อ๋อโอเคเล่นตามสบายฉันขออ่านหนังสือก่อนนะ ดูสิเด็กๆชอบเลย ความสนุกไม่มีขีดจำกัด ฮะเป็นไงสนุกมะ เย้จะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะอ๋อดีเลยกำลังจะกลับแล้วไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะ กระดาษโฟมจะกลายเป็นตัว Among Us จิ๋ว แล้วก็ติดลูกปัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ที่กั้นเลย ทาสีด้วยนะ เย้เราสามารถพกป๊อปอิทไปได้ทุกที่เลย คุณยายน่ะอาศัยอยู่ที่ชนบทแสนห่างไกลบ้านของเธอทั้งอบอุ่นแล้วก็มีแมวหลายตัวฮัลโหลคุณยายซูคะคือช่วยดูแลเด็กๆหน่อยได้ไหมอ๋อได้สิจ๊ะหลานๆฉันจะมาเยี่ยมเน่ะเราจะต้องฉลองกันแล้วนะเหมียวน้อยของเล่นพวกนี้เด็กๆน่าจะชอบ พวกเราคิดถึงคุณยายอ่ะ อืม โอ้โอ้หลานๆไม่ชอบของเล่นแล้วเหรอจ๊ะ คือคุณยายซูฮะมีป๊อปอิทไหมฮะที่เนี่ยเออป๊อปป๊อปอะไรนะเดี๋ยวยายขอดูก่อนนะแล้วคุณยายก็ออเดอร์ป๊อปอิทมาเลยว้าวเต็มเลยว้าวเยอะจังอะ ฟังสิได้ยินเสียงป๊อปอิทไหมขอบคุณค่ะคุณยายคุณยายน่ะเป็นคนที่ใจดีที่สุดในโลกเลย เจ้าป๊อปอิทเนี่ยเล็กเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเราสามารถทำให้มันกลายเป็น backpack ได้นะ ดีจังเลยที่ป๊อปอิทไปกับเราทุกที่ ขนาดไปโรงเรียนก็ยังมีป๊อปอิทเลย แซมน่ะทำงานอยู่ที่บริษัทจัดการเซอร์ไพรส์แล้ววันนี้งานของเขาก็คือจะต้องส่งของอร่อยๆให้กับลูกค้า อ่าโอเคสำหรับ Birthday Girl ใช่ไหม
Bye.
โอ้ backpack พี่เจ๋งจังอะใช่ของอาเฮียเขาเจ๋งจริงนี่ไปซื้อกระเป๋า backpack นั่นมาจากไหนอ๋อกระเป๋าเนี่ยเหรอลาลิลูเขาจัดให้แล้วจะไปหาที่ไหนอ่ะไม่รู้สิ สวัสดีค่ะคุณมาส่งของใช่ไหมอ๋อใช่แล้วครับของมาส่งฮะ
Wow.
ขอบคุณค่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนอยากจะมาเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ หนึ่งปีผ่านไปแล้วอ้าวกระเป๋านี่สวยจังเลยฉันเองก็อยากได้เหมือนกันเอ่อรู้อะไรมะเอาไปสิครับของคุณน่ะ Happy Birthday ครับผมน่าชอบรอยยิ้มของคุณจังเลย
Thank you.
ป๊อปทูบเราจะมาประดิษฐ์ของใหม่นำมีดคัตเตอร์มาตัดป๊อปทูบแล้วก็ติดกระดาษโฟมเป็นฐาน แล้วก็ติดขอบรอบๆใครจะไม่อยากใส่ของเล่นลงไปในตะกร้านี้ล่ะ หลังจากเล่นสนุกแล้ว <laughs> ของเล่นเต็มเลย
โอ้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วนะโอ้ยแบบนี้แม่ด่าแน่เลยงั้นจะต้องใส่ของแล้วล่ะมามามาใส่ลงไปในนี้เลย
คือมันเล็กไปไหมของเล่นพวกเราเยอะนะ
<laughs> งั้นก็ดูสิชะดาน
ว้าวใหญ่จังอะเจ๋ง
ดีมากจ้ะเด็กๆ
กดไลค์แล้วอย่าลืมทำของเล่นจาก ป๊อปอิทและป็อปทูป กด subscribe ช่องของเรา แล้วมาดูลาลิลูใหม่นะทุกคน